ตอนนี้เราอยู่กันที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ เรากำลังเตรียมพิธีอำลาผู้บังคับบัญชานะคะ แล้วก็ส่งน้องทหารกลับบ้านค่ะ เนื่องจากว่าน้องๆที่เห็นอยู่นี้คือผลัดปลดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความทรงจำที่ดี ระหว่างน้องๆ และก็ผู้บังคับบัญชาก่อนที่จะกลับบ้านกันนะคะ
ทั้งหมดตรง ยกอกขึ้น กับผมร้อยตรีสราวุธโสภาเป็นผู้คุมแถวจะนำกำลังพลกองทหารประจำการที่จะปลดประจำการมากระทำพิธีอำลาผู้บังคับบัญชามีจำนวนยอด แปดสิบเก้า นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จะครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เพื่อความเป็นสิริมงคลและแสดงออกถึงความรัก ความผูกพันต่อหน่วย ผู้บัญชาและเพื่อนร่วมงานที่ร่วมปฏิบัติภารกิจตลอดช่วงที่รับราชการ ก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา จึงได้มีการจัดพิธีอำลาผู้บัญชาของทหารกองบัญชาการขึ้น อีกทั้งเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจที่ตนเองได้รับราชการมาจนครบกำหนดด้วยความวิริยะอุตสาหะ และความมีระเบียบวินัย จนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บัญชาเป็นอย่างยิ่ง โดยมีทหารกองบัญชาการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุนจำนวน แปดสิบเก้า นาย ดังนี้ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นาย กองร้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ห้าสิบสี่ นาย หน่วยฝึกรักษาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า แปด นาย ฝ่ายสื่อสารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า หนึ่ง นาย บริบาลค่ายศึกศรีวรา ห้า นาย ลำดับต่อไปจะให้ตัวแทนพลทหารกองบัญชาการ ที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน นำกล่าวปฏิญาณตนเพื่อยึดมั่นในเกียรติและศักดิ์ศรีของทหาร และต่อจากนั้น เรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับทหารกองบัญชาการที่มีความประพฤติดีเด่น และได้กรุณากล่าวให้โอวาทต่อไปครับ
ครับ เรียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า และผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นทหารกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลัดที่สอง รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลัดที่สอง รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่ง และทหารกองประจำการที่สมัครใจอยู่รับราชการต่อ บัดนี้ได้รับราชการทดแทนคุณประเทศชาติครบกำหนดแล้ว และก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม เพื่อความเป็นสิริมงคล จึงได้พร้อมใจกันมาอำลาผู้บังคับบัญชา พร้อมทั้งขอรับโอวาทจากท่านประธาน ข้าพเจ้าให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อผู้บังคับบัญชาดังต่อไปนี้ ทหารในแถวกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักปฏิบัติตน จักปฏิบัติตน เป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นพลเมืองดีของชาติ และอยู่ในศีลธรรมของศาสนา และอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเคารพ จะเคารพ และปฏิบัติตามกฎหมาย และปฏิบัติตามกฎหมาย ของบ้านเมือง ของบ้านเมือง และจะสนับสนุน และจะสนับสนุน นโยบายของชาติ นโยบายของชาติ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ จะรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ซึ่งการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักสดับรับฟังข่าวสาร จักสดับรับฟังข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆ และเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งจะแจ้งข่าวสาร ทั้งจะแจ้งข่าวสาร อันเป็นภัยต่อความมั่นคง อันเป็นภัยต่อความมั่นคง ของประเทศชาติ ของประเทศชาติ ทั้งจะแจ้งข่าวสาร ทั้งจะแจ้งข่าวสาร ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักไม่กระทำการใดๆ จะไม่กระทำการใดๆ อันเป็นภัยต่อประเทศชาติ อันเป็นภัยต่อประเทศชาติ ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักยอมตายเพื่ออิสรภาพ จักยอมตายเพื่ออิสรภาพ และความสงบสุขแห่งชาติ และความสงบสุขแห่งชาติ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละทุกอย่าง จักยอมเสียสละทุกอย่าง ตลอดจนชีวิต ตลอดจนชีวิต และเลือดเนื้อ และเลือดเนื้อ เมื่อชาติต้องการ เมื่อชาติต้องการ ด้วยอำนาจสัจจะวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงแคล้วคลาดอุปสรรคอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงในทุกเมื่อเทอญ ครับ
ยี่สิบเก้า ประธานในพิธี กรุณามอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับทหารกองประจำการที่มีความประพฤติดีเด่นจำนวนสองนาย ขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับหกที่สิบเก้าผลัดที่สองทับหกสี่
ครับ
สอง พลทหารพลากรพิมพิสาร สังกัดกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ผลัดที่ สองทับหกห้า
พร้อมบันทึกภาพครับแป๊บสามครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม ผ่านครับ
รายชื่อทหารกองประจำการที่เข้ารับใบประกาศมีดังต่อไปนี้ พลทหารอดิศักดิ์ปรางแก้ว พลทหารขวัญชัยบุญเลิศ พลทหารภูมิรพีกรณานันท์ พลทหารอิสราสอนศูนย์ พลทหารสาธิตผลแสน พลทหารนาวีธรรมจี พลทหารธราธรปทุม พลทหารสุรศักดิ์พลาจันทร์ พลทหารนเรวัฒน์พิมพ์สุวรรณ พลทหารธนารักษ์ศรีสุข พลทหารสรศักดิ์ศรีระวงศ์ พลทหารธีรชัยบุระเนตรพลทหารธีรศักดิ์เด่นดวงพลทหารอนุชิตพานวงศ์
พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับ
พลทหารภาคภูมิบานลา
ผ่านครับ
พลทหารปิยการโชติสะน้อย พลทหารสุภกรปัชชาชม พลทหารศิตวันศรีบุตร พลทหารทนายนันแก้วอาสา พลทหารพิพัฒน์สาลัม
ฮะ รับเหมาด้วย แล้วตอน นี้กรมเองอยู่ร้อยไหน เองได้ช่วยของร้อยทำไหม ขอพี่ยอ แต่พ่อแม่นะ
เชิญ
หัวซ้ายอัน อะอัน เอาหยุด วะอัน
พลทหารวุฒิชัยทามนตรี พลทหารวรากรลีนาแข พลทหารอนวัฒน์ผาวิงวอน
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
พลทหารอัธวิทย์วงเวียน พลทหารสุภชัยเจริญดง
ผ่านครับ
พลทหารธีรวัฒน์ภูจริต พลทหารโกวิทแฮนหลุน พลทหารสิริมงคลทาสีภู พลทหารตะวันนาสมจิต พลทหารปัทวิกรทิพย์คำมี
ไปทำงานที่ไหนนะ ครับ ไปทำอะไร ไฟด้วยเหรอ ทำไฟเหรอ แล้วตอนที่อยู่ที่นี่อะไรทำอะไร ช่วยยอไหม อยู่ของร้อย ช่วยของร้อยทำอะไรป่ะ ทุกอย่างนะ อ้าว ได้นะ
เชิญ
ขวาซ้ายหัน มาเดิน
พลทหารศิวกรชูบุญ พลทหารสุรศักดิ์อนันตพัฒน์ พลทหารธนาทรัพย์จันทดา พลทหารเกริกพลบูรณพล พลทหารจุฑาวัฒน์แสนบุตรดี พลทหารชยากรพรหมคำ พลทหารณัฐพงษ์เพ็งสว่าง พลทหารแทนคุณพลเดช พลทหารแสงตะวันชิตบุตร พลทหารชินวัฒน์พันชัย
ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน เอา ลุก ขวาหัน
พลทหารธนาทิพย์สิริคุณ พลทหารธนากรลือชา พลทหารณัฐพัฒน์ทองตวง พลทหารพิรพัฒน์เทพโพ พลทหารศักดิ์สินคำภูแสน พลทหารอนนท์ชัยสุวรรณ พลทหารพุทธทักษิณไตรยราช พลทหารอนุรักษ์โถชัยธรรม พลทหารธนาวุฒิภารแพง พลทหารชัยนันท์ยะมหาร
จะไปเกาหลี ครับ ยังครับ ทำไมถึงอยากไปเกาหลี ตังค์เยอะครับ ตังค์เยอะ ครับ ไม่มีรถครับ ครับ มีนะครับ
เชิญ
ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน เอาลุก ขวาหัน
พลทหารธนโชติสารวัน พลทหารสุภวิทย์ศรีสำราญ พลทหารพัทรพลสัพพโส พลทหารสุภากรโกศล พลทหารสุวิชาปุญญราช พลทหารโอชิตแก้วอุ่นเรือน พลทหารสุดสาครนาโพตอง พลทหารปาวริศศรีคราม พลทหารวันชัยนามแสน พลทหารนครินทร์คำนนท์
บ้านอยู่ไหน ที่ ยาวๆที่อยู่ไหนวะ ระหว่างระหว่างใช่ไหม ไปด้วยกันป่ะ คุยกันแล้วนะ คุยกันแล้ว ตัวเองเก็บไว้ครับน้องครับ
ขวาซ้ายหัน อาเอ็น
ทองดวงพลทหารภัทรพลไกรยะพลทหารกุลเพชรสำนึงมากพลทหารณัฐวัฒน์ศรีพนัสพลทหารยุทธศักดิ์อินแสงพลทหารอัคเนบุตรศิลป์พลทหารชัยนรงค์พนานอกพลทหารกิติศักดิ์ตรงจันทร์พลทหารสรัญยูเหลาอุทาพลทหารยศถานารินรัตน์
เรียกนะอะไรวะ นะ อะไรนะ ขายอะไรวะ เคยทำมาก่อน
ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน แถวหยุด ขวาหัน
พลทหารศิวะยะชัยศรีพลทหารธงชัยไพนาคมพลทหารพลากรพิมพิสารพลทหารอภิชาติการุณพลทหารไมตรีสุขจิตพลทหารอมรินทร์แก้วมณีพลทหารธนกฤษชัยราชพลทหารปองพลจันนุ่มพลทหารเทียรชัยทองพิวันและพลทหารอนุพงศ์บุญเสริม
จบอะไร ระดับไหน ต่อนะ
ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน เอาหยุด ขวาหัน
พร้อมครับหนึ่งสองสาม ผ่านครับ
ทำเองหรือว่าไปรับจ้าง เอาเป็นบริษัท ทำบริษัทเลย โอเคนะครับ
ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประธานในพิธีกรุณากล่าวให้โอวาทแก่ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นกองหนุนขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้บัญชาการท่านเส ท่านผู้อำนวยการ เพื่อนๆนายทหาร นะครับพวกเราทุกคนที่ร่วมพิธี ในนามของ ผู้บังคับบัญชา ในนามของนายทหารในสิบ เพื่อนๆพลทหาร พนักงานราชการ ลูกจ้าง พลอาสา แล้วก็ ขอแสดงความ ชื่นชมและก็ยินดีกับพวกเรา ที่ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายไทย ทำหน้าที่ของชายชาติทหาร อย่างสมบูรณ์และก็ดีที่สุดแล้ว ทำหน้าที่จนมาถึงวันนี้ และก็ถึงเวลาที่พวกเราต้อง ออกไปทำหน้าที่ของ คนไทยที่ดี และก็สามีที่ดีของภรรยา ถ้าพวกเราเป็นทหารที่ดี พวกเราก็สามารถที่จะ มีทำผิดระเบียบวินัย ก็ขอให้ไปพัฒนาปรับปรุงตนเอง เชื่อว่า ก็จะเห็นว่า ผู้บังคับบัญชาทุกคน ทุกระดับ มีหน้าที่ในการที่จะ ปลูกฝัง อบรม แล้วก็สร้างพวกเรา ให้เป็นทหารที่ดี เพื่อปฏิบัติตน เพราะเชื่อว่า ถ้าพวกเราเป็นทหารที่ดี ไปเป็นอย่างอื่นก็ดีครับ เชื่ออย่างนั้น แล้วก็ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะนั้นใครที่ได้อยู่แล้ว ก็ขอให้ทำดียิ่งขึ้นประพฤติปฏิบัติตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะ เพราะนั้นห่วงที่ผ่านมานะไม่ว่าจะปีหนึ่ง ประพฤติปฏิบัติช่วยทำงานที่หน่วย ในทุกสิ่งทุกอย่างผู้บัญชาการพูดเสมอว่า งาน ของมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเก้าทุกอย่าง จะสำเร็จลงด้วยดีไม่ได้ถ้าไม่อาศัยพวกเรา เพราะฉะนั้นงานเกือบทุกอย่าง เกิดจาก กำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญาของพวกเรา ที่ช่วยกันทำ นะ เมื่อพวกเรา ออกไปอยู่ข้างนอก คราบ หรือศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร พวกเรายังต้องแบก มันยังยังต้องอยู่ในสายเลือดของพวกเรา ก็ขอให้ไป เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างที่ดี เป็น ที่สบายใจที่เชื่อมั่น พวกเราไปอยู่ในต้องเป็นผู้นำ คงไม่ใช่เฉพาะพวกเรา มันจะส่งผลถึงลูกเรา หลายๆคนปลดไปแล้ว นะ บางคนก็จะไปทำรับเหมาช่างไฟ บางคนก็จะไป ที่นั่นตามที่ตัวเองถนัดและก็ชอบ ก็ขอให้พวกเราได้ไปทำตามความฝันของตนเอง นะ ประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติเราเนี่ยแหละ นะ ก็ขอให้พวกเราไปทำหน้าที่ กองทัพไทย ก็ขอให้พวกเรา ถึงวันที่
สามครับหนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสาม ผ่านครับ
เรียนหัวหน้ากองกำลังพลครับขอให้นำน้องๆทหารยืนอยู่ข้างหน้ากำลังพลเลยครับ
กำลังพลพร้อมครับ แสดงการเคารพธงชาติตรงหน้าไปหัด ยกอกรับ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะปรับขบวนนะคะ ปรับรูปแบบการทำกิจกรรมค่ะ โดยที่เดี๋ยวน้องทหารอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะเดินแถวเข้าไปนะคะ ผ่านซุ้มของพี่ๆกำลังพลนะคะ ที่จะคอยปรบมือและก็มอบดอกไม้ให้กับน้องๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆนะคะ ที่เราจะมอบให้กับน้องๆก่อนกลับบ้านกันค่ะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้มีอาหารและก็เครื่องดื่มให้กับน้องๆก่อนกลับบ้านได้อิ่มท้องกันทุกๆนายเลย เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแทรกหาที่เข้าก่อนนะ เรามีหนึ่งดอก อ่าตอนนี้นะคะ วงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สิบเก้า นะคะ ก็ได้เริ่มบรรเลงเพลงแล้วนะคะ น้องๆก็เดินแถวกันเข้ามาแล้ว ป่ะ เดี๋ยวดู เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา เดี๋ยวเราจะแทรกกันตรงนี้เลย อ่า ยินดีด้วยค่ะ ไปลูกไป อ๋อกลับบ้านกันแล้วนะคะ น้องๆก็จะรับดอกไม้นะคะ พร้อมกับเดินแถวกันไปนะคะ เพื่อที่จะไปรับ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มก่อนขึ้นรถกลับบ้านนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดนู้นกันต่อนะคะ ว่าหลังจากที่เดินออกจากแถวแล้วจะไปไหนกันนะไปตามไป หลังจากนี้นะคะ น้องก็จะเดินผ่านซุ้มประตู ที่มีธงชาติไทยของเรา ทำเป็นอุโมงค์ไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะรับอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ก่อนที่จะขึ้นรถนะคะ รถก็จะมีรถหน่วยนะคะ ที่จะอำนวยความสะดวกที่จะส่งน้องๆกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะอ่าตรงนี้ก็จะรับข้าวกล่องก่อน เดี๋ยวเราแอบไปแจกข้าวกล่องด้วยนะ ขอแจกน้ำด้วยหน่อยได้ไหมคะพี่จ๋า อ่า มาเอากับครูหน่อยสิ เอาน้ำโอเค อ่าแล้วก็จะไปขึ้นรถกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ น้องทุกนายเลยก็จะได้รับอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม พร้อมที่จะขึ้นรถกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราตามไปขึ้นรถด้วยดีกว่านะ บรรยากาศข้างบนน่าจะชื่นมื่นนะ เพราะว่าฉันรอเวลานี้แหละอ่าจะได้กลับบ้านแล้วคิดถึงครอบครัวมากแล้วนะคะ น้องๆบางนายนะคะ ก็จะมีผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะคะ แต่ว่านี่ก็จะเป็นสวัสดิการที่หน่วยได้มอบไว้ให้นะคะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะไปไปค่อยๆขึ้นนะคะเรียงแถวไป เดี๋ยวให้น้องขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกัน หาที่นั่งเลยนะ บอกบอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะได้กลับบ้านนะ มีผู้ปกครองมารอรับด้วย เอ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มารับน้องกลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
แถววานอนค่ะ
อยู่วานอน
อยู่วานอน อ๋อ ผู้ปกครองมารับเองเลย เป็นไง ดีใจหน้าตายิ้มแย้มนะคะ
ใช่
จะได้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปอันดับแรกที่จะทำไปทำอะไร
ไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกู
นอนครับ
เว้ย เอาใหม่สิกลับบ้านไป
พูดเล่น
กลับบ้านไปสิ่งแรกที่จะทำทำอะไร
ไม่แม่ครับ
ไหว้แม่อู้ไหว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยลูก ไหนลองดิ ลองดูดิอ่าไหว้ไหว้กล่าวกล่าวลงไปแทบอกก็ได้ลูก
ครับ
อ๋อ อันนี้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่มารับกลับบ้านด้วยกันใช่ไหมคะเห็นไหมคะ ที่หน่วยของเรานะคะ ก่อนน้องๆจะกลับบ้านแล้วก็จะมีอาหารมีน้ำดื่มให้กลับบ้านนะคะ แล้วก็นี่ได้รูปถ่ายนะคะแหมโชว์หน่อยสิ
ครับ
อ่าหน่วยมอบให้ครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายนะคะ ก็เอาไปเป็นที่ระลึกโอเคนะคะ เป็นไงคะคุณแม่
ถือให้ถือให้
คุณแม่เป็นยังไง
จะได้สัมภาษณ์กันด้วย
ลูก มาเป็นทหารเรารู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจนะคะ
ตั้งแต่ภูมิใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นไงเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงเยอะ เพราะว่าเขาสมัครด้วย
อ๋อสมัครมาน้องสมัครมานะคะ
ค่ะค่ะเขาสมัครใจ
อืมดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
กลับไปก็อย่าลืมไปถ่ายทอดให้กับน้องๆในหมู่บ้านนะให้รู้ด้วยนะคะว่าเรามาเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด มีสวัสดิการอะไรบ้างน้องๆเขาจะได้สนใจอยากจะมาเป็นลูกของชาติเหมือนกับพี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้ใจกองทัพบกนะคะ
ค่ะ
ให้ดูแล
ค่ะ
ลูกหลานของเรา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะผลัดไหนก็ตามแต่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศข้างบนกันดีกว่านะพร้อมไหมคะพร้อมอ่ะวันนี้มีพี่พลขับนะคะที่จะพาน้องๆไปส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเป็นไงจะปลดแล้วดีใจไหมครับเย้ได้กลับบ้านแล้วหน้าตาแช่มชื่นมากเลยนะคะเนี่ยให้พวกเราเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเก็บภาพความทรงจำความประทับใจที่ดีๆกลับไปนะคะแล้วก็ไปบอกต่อด้วยเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดถูกต้องไหมคะอ่ากลับบ้านอย่างปลอดภัยครับโอเคค่ะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในงานส่งน้องทหารกลับบ้านนะคะผลัดปลดประจำปีนี้เนาะค่ะทิ้งท้ายกันไว้ด้วยบรรยากาศความน่ารักของน้องๆทหารผลัดปลดนะคะของหน่วยมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ค่ะจะเจอกันใหม่ในภารกิจอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะอ๋อแอบกระซิบบอกก่อนเร็วๆนี้นะคะเรามีรับน้องทหารนะคะรับน้องทหารใหม่ก็เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์ให้ด้วยนะคะฝากชาวแฟนเพจนะคะติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ